สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YellowNba อีกแล้วนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทีมที่ผมเชียร์ครับ นั่นก็คือทีม Golden State Warrior ตั้งแต่ก่อนปิดซีซั่นนะครับ Warrior ชนะ 4 ครั้งติด แล้วมาในเพลย์ออฟก็สามารถนำ 2-0 ต่อทีมของนิโคลาโยกิชอย่าง Denver Nuggets และยังทำให้ผมรู้อีกครับว่า Warrior เนี่ยมี Big 4 แล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง YellowNba ด้วยนะครับหนทางสู่ 1,000 Subscribers ใครกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆครับ ไปดูวิดีโอวันนี้กันเลยครับ ถึงผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากเราเพิ่งชนะ 2 เกม ในการแข่งขัน 7 เกมของรอบแรกของ Playoff นะครับ ก็คือเราแข่งในบ้าน 2 เกม ชนะ 2 เกมก็นี่คือเรื่องที่ดีมากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่พอเราไปที่เดนเวอร์ไปเจอที่สนามของเขาเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเราจะทำอย่างไรบ้าง ไม่มี home court ก็ต้องรอดูอีกที แต่ 2 เกมแรกบอกเลยจอร์แดนพูลเปิดตัวการเล่นเพลย์ออฟครั้งแรกของตัวเองไปได้อย่างสุดยอดมากๆ เกมแรกทำไปถึง 30 แต้มนำ Warrior สามารถชนะไปได้ เกมที่ 2 เนี่ย จอร์แดนพูลทำไป 29 แต้ม เสียดายอีกนิดเดียวก็ถึง 30 แต้มแล้ว เนื่องจากพอผมฟังคนพากย์บรรยายของ Golden State Warrior นะครับ เขาได้บอกว่าถ้าจอร์แดนพูลทำไป 30 แต้มในเกมนี้เนี่ย จะเสมอกับ 2 คนนี้ครับ ก็คือจอร์จไมเคิลกับคารีมอับดุลจาบาร์ซึ่งสามารถเล่น 2 เกมแรกที่เล่นในเพลย์ออฟและทำไป 30 แต้ม 2 เกมครับ ก็เรียกได้ว่าจอร์แดนพูลนี่เริ่มมาสุดยอดมากๆเลย แต่นี่ก็จะเป็นเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นว่าเราจะได้เห็น line up ของสเตฟานเคอรีจอร์แดนพูลแล้วก็เคลย์เนี่ยบ่อยขึ้นจากเกมที่แล้ว ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยลงไปเพียง 5 นาทีด้วยกันครับ แต่เกมนี้ก็ลงไปเพิ่มขึ้น ก็สามารถทำได้ดีมากเลยครับ และเกมนี้เนี่ยผมสังเกตว่านิโคลาโยกิชบางครั้งที่เขาเข้าไปในวงในและทำแต้มเนี่ยเดรมอนกรีนมีการเล่นเกมป้องกันที่ดีมาก แล้วถ้าใครได้ดูเกมนี้เนี่ยนิโคลาโยกิชโดนไล่ออกจากเกมครับ เนื่องจากไปเถียงกับกรรมการเนาะ ก็คือผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะสูสีกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนต้น2 quarter แรกเนี่ยเดนเวอร์ก็นำมาตลอดครับ ตอนท้ายๆ quarter ที่ 2 เนี่ย Golden State Warrior ที่มี Stephen Curry มายิง 3 แต้มช่วยได้มากเลย และทำให้ Warrior เนี่ยติดไฟแรงใน quarter ที่ 3 Denver ไม่สามารถหยุด Warrior ได้เลยครับใน quarter นั้น อันนี้ครับผมมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากพูดถึง ถึงผมรู้นะครับว่าใน Playoff ผมฟังมาตลอดเลย ทั้งในช่องอื่น ทั้งในเว็บไซต์ต่างๆ เขียนว่าใน Playoff คุณต้องมีประสบการณ์ในการชนะ แต่ผมเองเนี่ยอยากเห็นจอนาธานคูมิงกาได้เล่นมากกว่านี้ครับ ไม่รู้มีแฟนๆ Golden State Warrior คนไหนคิดเหมือนผมหรือไม่ แต่ผมคิดว่าจอนาธานคูมิงกาควรเล่นได้มากกว่านี้ครับ วันนี้เล่นไปเพียง 4 นาที ผมคิดว่าค่อนข้างน้อย แค่มาถือบอลรอให้เกมจบตอนท้ายๆอะครับ อันนี้ก็แค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้น แล้วผมคิดว่าเคอรี่พร้อมแล้วครับ เคอรี่พร้อมที่จะลงเล่นธรรมดาแล้วครับ ผมคิดว่าไม่ต้องมาเป็น Six Man ของทีมแล้วครับ ขนาดนี้เนี่ยเขาเป็น Six Man of the Year ใน Playoff แล้วครับ วันนี้ทำไป 34 แต้ม ยิง field goal 70% 3 แต้ม 50% ลงเล่นไปเพียง 23 นาทีเอง ส่วนถ้าพูดถึงเคลย์ทอมสันในเกมนี้เนี่ยก็เล่นดีนะครับ 21 แต้มวันนี้ แต่ก็จะเป็นช่วงที่ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างดีของเขาเลยแหละ ก็คือ moment ของเขาในเกมนี้ ก็คือการยิง 3 แต้ม ตรงมุมอะครับ 2 ครั้งติดเลย ทรงเกมวันนี้กับทรงเกมที่แข่งเกมแรกอะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เดนเวอร์สามารถนำมาเรื่อยๆ จนถึงท้ายๆ quarter ที่ 2 Golden State Warriors ก็จะตีกลับมา สามารถไฟแรงใน quarter ที่ 3 จนถึง quarter ที่ 4 ผมบอกเลยครับ ถ้า Warrior เล่นได้แบบนี้ต่อไปเนี่ย ผมมองแล้วครับ Golden State Warrior น่าจะเริ่มหยิบไม้กวาดมาเตรียมรอแล้วครับ กวาดเดนเวอร์ออกไปใน 4 เกม แต่ผมก็ลองคิดแล้วครับว่าถ้าไปเดนเวอร์แล้วก็ไปเจอ home court ของเดนเวอร์เนี่ย Warrior อาจจะแพ้สักเกม 2 เกมก็ได้ครับ ผมคิดว่า Warrior จะชนะซีรีส์นี้นำ 2-0 ผมจะรอดูเกมต่อไปครับ ทีมเรามี Splash Trio แล้วมี Big 4 แล้ว ผมเชื่อเลยครับ ว่ารอบต่อไป Memphis หรือ Timberwolves ก็ได้ พร้อมสู้ครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ย ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง YellowNba ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายขนาดนั้นครับ ก็แค่ผมอยากมาพูดถึงทีม Golden State Warriors ที่ผมเชียร์ที่ผมชอบ Golden State Warriors จะไปถึงแชมป์แน่นอนครับ เพราะว่า
We decide what happens next. We know this because we share a mentality that runs decades deep, a mentality that beats in all of our hearts and flows through our veins. We can't help it. We're gold-blooded.